มื้อนี้เมนูต้มยำไก่นะครับมื้อนี้ กำลังตั้งไฟนะครับเนาะ นี่ข้างหม้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาอัน อุปกรณ์มาใส่นะครับมื้อนี้ นี่ครับข่าเราหั่นไว้แล้วใส่ลงไป ตะไคร้หั่นหยาบครับใส่ลงไป หมากพริกหั่นตอนโคโลเคเลใส่ลงไป เพราะว่าเราต้มนะครับต้มยำ ต้มยำหรือต้มข่า ได้เบิดนะครับเราใส่ลงไปหั่นหยาบๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป บัดนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดจักหน่อยนะครับเราจั่งสิเอาอุปกรณ์ลงไปเพิ่มเติม น้ำกำลังเดือดครับ ใส่ กระเทียมทุบนะครับใส่กระเทียมทุบลงไป ฮอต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  น้ำกำลังเดือดบุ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 ดเลยโอ้ รสชาติสิเป็นจั่งใดน้อ เดี๋ยวรอตอนต่อไป น้ำกำลังเดือดบุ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 ดไก่ที่หั่นไว้ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับหั่นตอนโคโลเคเล ใส่ลงไป ใส่ให้เบิดเลยครับ ตอนโคโลเคเล มันเดือดนะครับบ่อยากสิคนมันนะครับแต่ว่าเราสิพอตุตุนะครับเนาะ พอตุตุเพราะว่าถ้าคนมันสิคาวนะครับเราสิบ่คนนะครับ สิเป็นฟองแล้วก็คาว เดี๋ยวเราสิเอาช้อนเตาะเตาะเตาะนะครับ นี่ครับเอาช้อนเตาะเตาะเตาะ เคี่ยเคี่ยแบบนี้นะครับ เราสิบ่อั่น คนนะครับคนนี่มันสิ เป็นฟองคาวนะครับ อันนี้บ่คน ทีเด็ดต้มยำของเรามีหยังครับ เดี๋ยวค่อย เล่าสู่กันฟังนะตอนนี้ รอน้ำเดือดซะก่อนนะครับ เอาละครับกำลังเดือดบุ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 ด เราสิมีอุปกรณ์อิหยังใส่เพิ่มเข้ามาครับ นี่ครับเห็นบ่ครับก้อนสีแบบนี้นะครับ ก้อนอิหยังครับ <laughs> เฉลยครับเฉลย เป็นก้อนต้มยำนะครับเขาเจ้าตำมาแล้วนะครับ ไอ้ก้อนนี้ เขาเรียกก้อนต้มยำนะครับ เอาเอาตำตั้งแต่ข่าแต่ตะไคร้ใส่นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมก็คือตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับก้อนหนึ่ง ปั๊บนะ เดี๋ยวมันจะค่อยเปื่อยออกเปื่อยออกนะครับ นี่คือก้อนต้มยำน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสี สีออกเหลืองๆจักหน่อยนะครับ น้ำต้มยำ ค่อยเปื่อยออกเรื่อยๆแล้ว เดือดบุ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 ด เป็นจั่งใด เนี่ย มันมันมันละลายเองนะครับมันละลายเอง เดือดแบบนี้นะครับละลายเอง ที่เด็ดของเรายังบ่หมดแค่นี้นะครับเครื่องต้มยำที่เขา เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีที่เด็ดอีกแบบ ของเรานะครับต่างหาก ตอนนี้ก็ เบิ่ง ต้มแบบเดือดๆแบบนี้ไปก่อนครับ น้ำเดือดแบบนี้นะครับยังบ่ทันแซ่บเดี๋ยวครับบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงอันนี้ สูตรพิเศษนะครับตัวนี้ น้ำมะขามเปียกครับใส่หลายมันสิส้มโพดเราต้องใส่พอให้พอดีนะครับ ตัวนี้ เทจวดลงไป ใส่อีก สามสี่ ขอนะครับ เป็นไดครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่ อย่างอื่นนะครับแค่ อ่าข่าตะไคร้บักพริกนะครับ แล้วก็เครื่องต้มยำ เอ่อที่ ซื้อมาก็ว่าได้นะครับ <laughs> ใส่ก้อนเดียวนะครับอย่าไปใส่หลายมันสิโพดโพนะครับ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ ที่เด็ดของเรานะครับ รอมันเดือดเดือด โอ้เดือดคักเดือดแน่นะพุ่นบุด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  อันนี้ต้มยำไก่นะครับ แต่สูตรนี้เป็นต้มยำแบบบ้านๆเรานะครับบ่ใส่กะทิเด้อครับเด้อ คันใส่กะทินี่มันสิบูดไวเสียไวนะครับคันเราต้มแบบนี้มันอยู่ได้โดนนะครับ เอาว่าแต่ใส่ช้อนกลางนะครับเนาะ ใส่ช้อนกลางก็ มันสิบ่บูดบ่เสียนะครับ กินได้โดนๆนะครับ ถ้ากินบ่หมดก็จ่งไว้กินได้อีกมื้ออื่นนะครับใส่ตู้เย็นไว้ คันอากาศร้อนก็ บ่เสียไวนะครับแต่ว่าคันใส่กะทิ ถืออากาศร้อนนี่บ่ได้นะครับเสียไว อันนี้รอเวลาจะเข้านะครับ นี่ครับเกลือ ใส่พอประมาณนะครับ ใส่หลายมันสิเค็ม มันสิบ่แซ่บนะครับมันสิเลยโค้ง กะเอานะครับไก่กับ ไก่กับอันน้ำนะครับ ว่าเกลือนี่ใส่ส่ำใดนะครับเกลืออนามัยนะครับเนาะ นี่เรา รอเวลาอีก ตามด้วยรสดีครับนี่ รสดีนะครับต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา <laughs> นี่คือเขาว่าล่ะ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตานะครับใส่ลงไปรสดีนะครับ คนได้แล้วบาดนี้เอาละครับ รออีกสักครู่จะใส่เพิ่มเติม ตามด้วย ผงนัวนะครับผงนัว ผงนัว หรือผงชูรสนี่เองนะครับ <laughs> บ่มีอย่างอื่นไกลนะครับ นี่เป็นไงครับโอ้ยสีสัน น่ากินขึ้นมาทันทีทันใดนะครับโอ้ยเดือดปุดๆเลยไก่เปื่อยแล้วไก่เปื่อยแล้ว เดือดบุดบุดบุดแล้วครับ เพื่อความหอมนะครับ ใส่ใบตังโอนะครับ ขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นอ่าหอมป้อมนะครับ นี่โรยลงไปเลยครับ เป็นไดโอ้โห อันนี้คือหอมกรุ๊บเลยครับ โอ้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 นี่หอมแล้วครับ หอมแล้ว มันก็สิออกส้มอ่อมล่อมพอดีนะครับเราสิใส่บักนาวก็ได้นะครับ เพิ่มความหอม แต่ว่าผมใส่บักขามนะครับ บักขามมันสิมันสิกลมกล่อมนะครับ ใส่บักนาวก็ได้อีกรสแบบนึงนะครับ ใส่บักขามส้มบักขามอ่าเปรี้ยวเฮานี่ครับก็ออกมากลมกล่อมอีกแบบนึงครับนี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อแซ่บแซ่บกันทั่วหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ